เหลือหนานเดียวทำหนานไม่เยอะ ไปนะคะแถวหนึ่งเอาสองต้นพอ อันนี้ก็จะใส่หลุมตรงนี้นะคะติดกันนะคะ ขุดไว้แล้ว ใส่ติดกันแถวหนึ่งเอาสองต้นพอ แถวหนึ่งเอาสองต้นพอทีนี้ก็ กลางมันก็ใส่เผือกนะคะเพื่อน <laughs> ยาย เผือกเหลืองจ้า ละเอียดไปปลูกเผือกไปกันได้พี่น้อง ยกเป็นหนานยกเป็นหล่องเป็นหล่องปลูกนะคะเนาะ นี่ก็ลงมะละกอ แถวหนึ่งเอาสองต้นพอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า ยายละเอียด มาปลูก <laughs> ยาย ปลูกมะละกอด้วย ใส่เผือกไปนำนะคะเพื่อนๆ ร่องมะละกอ เหลือหนานเดียวทำหนานไม่เยอะ ไปนะคะ ยกเป็นหนานยกเป็นหล่องเป็นหล่องปลูกนะคะเนาะ นี่ก็ลงมะละกอ ปลูกมะละกอด้วย ใส่เผือกไปนำนะคะเพื่อนๆ ร่องมะละกอ มะละกอจ้า ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละ ยายละเอียดคนขี้คาน หลายต้นแล้วนะคะ เหลือจ้า มะละกอจ้า เนาะ เผือกเหลืองนะคะเนาะ เผือกเหลืองเอาเบียร์เขามาปลูกนะคะเนาะ เนาะ เผือกเหลืองนะคะเนาะ เผือกเหลืองเอาเบียร์เขามาปลูกนะคะเนาะ แถวหนึ่งเอาสองต้นพอ ปลูกไว้ตรงนี้ ติดกันเลย อันนี้ก็จะใส่หลุมตรงนี้นะคะติดกันนะคะ กดไว้แล้ว ใส่ติดกันจ้า มะละกอจ้า ปลูกไว้ตรงนี้ ติดกันเลย มะละกอ ปลูกมะละกอไว้ข้างบ้าน ปลูกมะละ ยกเป็นหนานยกเป็นหลองเป็นหลองปลูกนะคะเนาะ นี่ก็ลงมะละกอ อันนี้ก็จะใส่หลุมตรงนี้นะคะติดกันนะคะ กดไว้แล้ว ใส่ติดกัน <laughs> ยาย มะละกอไว้ข้างบ้าน อันนี้ก็สิใส่ จะใส่เผือกไปด้วยนะคะ มะละกอด้วย ใส่เผือกไปนำนะคะเพื่อนๆ ร่องมะละกอ ละกอไว้ข้างบ้าน อันนี้ก็สิใส่ จะใส่เผือกไปด้วยนะคะละกอไว้ข้างบ้าน อันนี้ก็สิใส่ จะใส่เผือกไปด้วยนะคะเนาะ เผือกเหลืองนะคะเนาะ เผือกเหลืองเอาเบียร์เขามาปลูกนะคะเนาะ กล้องตามนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเผือกนะคะเด้อ ปลูกไว้ตรงนี้ ติดกันเลย มะละกอ ปลูกมะละกอไว้ข้างบ้าน ปลูกมะละกอตามนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเผือกนะคะเด้อ ปลูกไว้ตรงนี้ ติดกันเลย ปลูกของไว้อยากไว้กิน เผือกเหลืองจ้า ละเอียดไปปลูกเผือกไปกันได้พี่น้อง ในรอบนี้เลย ปลูกของไว้อยากไว้กินละจ้า เผือกจ้า ในรอบนี้เลย ปลูกของไว้อยากไว้กินละจ้า เนาะ เผือกเหลืองนะคะเนาะ เผือกเหลืองเอาเบียร์เขามาปลูกนะคะเนาะ เนาะ เผือกเหลืองนะคะเนาะ เผือกเหลืองเอาเบียร์เขามาปลูกนะคะเนาะ เหลือนั้นเดียวทำนั้นไม่เยอะ ไปนะคะ
ก็ไว้ข้างบ้าน
อันนี้ก็สิใส่ จะใส่เผือกไปด้วยนะคะ จ้า มะละกอจ้า แถวหนึ่งเอาสองต้นพอ ในรอบนี้เลย ปลูกของไว้อยากไว้กินละจ้า ยาย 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 มะละกอจ้า ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละ ยายละเอียดคนขี้คาน ในรอบนี้เลย ปลูกของไว้อยากไว้กินละจ้า จ้า มะละกอจ้า มะละกอที่เราชำไว้นะคะ ชำไว้เองนะคะ จ้า เผือกเหลืองจ้า ละเอียดไปปลูกเผือกไปกันได้พี่น้อง มะละกอจ้า ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละ ยายละเอียดคนขี้คาน เหลือนั้นเดียวทำนั้นไม่เยอะ ไปนะคะแถวหนึ่งเอา2ต้นพอ มะละกอจ้า ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละ ยายละเอียดคนขี้คาน ปลูกมะละกอด้วย ใส่เผือกไปนำนะคะเพื่อนๆ ร่องมะละกอ จ้ะ เหลือหนานเดียวทำหนานไม่เยอะ ไปนะคะ มะละกอที่เราชำไว้นะคะ ชำไว้เองนะคะ จ้า มะละกอที่เราชำไว้นะคะ ชำไว้เองนะคะ จ้า อันนี้ก็จะใส่หลุมตรงนี้นะคะติดกันนะคะ กดไว้แล้ว ใส่ติดกัน ยกเป็นหนานยกเป็นหล่องเป็นหล่องปลูกนะคะเนาะ